สวัสดีครับ บางแต่ Yalanbiker นะครับ วันนี้มา จูนน้องอืดครับ ที่ร้านนี้เลยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องเราอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ยางมือหนึ่งมือสองติดต่อพี่ก็ได้เลยนะครับ นี่เลย ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยครับผมพี่ก๊อตนะครับ ดูพี่เขา สายฮาร์เลย์ สาย BM GS เออจูนให้ผม ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ กล่อง ECU แล้วก็สายวันนี้ remap นะครับ นี่ครับพี่ก๊อตครับ คน remap ให้น้องอืดเรานะครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ นี่นะครับยางมือสองนะครับ มือสองมือหนึ่งติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับบิ๊กไบค์สกูตเตอร์ รถเล็ก โทรสอบถามได้เลย ราคาเป็นกันเองแน่นอนครับ เดี๋ยวรอตอนพี่เขาจูนอีกทีนะครับ สลามอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ Yalanbiker นะครับบางแต่ Yalanbiker นะครับ วันนี้ได้มาจูนที่ร้านพี่ก๊อต
ครับผม GG2 Wheel ครับ
นะครับ ครับผมเป็นมือจูนให้กับน้องอืดนะ มันจะไม่อืดแล้ววันนี้ ต้องขอบคุณพี่มากจริงๆ
ยินดีครับพี่ยินดีครับ
นะครับผม แลกกันกับ signature ข้าวหมกกับข้าวมันนมกรอบ
ครับผม ข้าวหมก <laughs> ครับผม
นะครับผมตรงนี้แล้วก็ อาทิตย์หน้าผมจะมีออกทริป
ครับ
กับน้องอืด
ครับผม
นะครับเพื่อ
ไปไหนครับพี่
น่าจะเป็นอีต่อง
โอ้โห
น่าจะเป็นเมืองกาญนะครับ ประมาณนั้น
ท้าทายเลยทั้งโค้งทั้งทางชัน
ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า
ครับ
มันจะมี ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมไหม
ครับ
ซึ่งแน่ๆวันนี้ที่หลังจากที่พี่ก๊อต จูนให้ผมเสร็จเรียบร้อยผมได้เอาน้องอืดไปลอง
ครับ
แต่ผมขออนุญาตไม่บันทึกตอนลองนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นถนนหลวง
ครับ
ก็ บอกได้คำเดียวว่าดีขึ้นจากเดิม 60-70% แน่นอน
ครับผม
step ของผมที่ผมให้พี่ลองบอกมาเลยว่ามีอะไร step ของผม3อย่าง
ครับก็ เราเน้นนะครับคือ ประหยัดนะครับผม แรงขึ้นนะครับผมหลักๆเลยนะครับก็คือประหยัดกับความแรงขึ้นนะครับก็คือเน้นใช้งานโดยหลักๆนะครับที่เราเน้นกัน
นี่ครับคือโจทย์ที่ผมให้กับพี่ก๊อตไว้ตั้งแต่วันแรกที่
ครับผม ครับ
อยากจะให้พี่เขาจูนให้
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นมาพอจูนเสร็จปุ๊บ บางได้เอาออกไปลองแต่ได้เอาออกไปลอง ประทับใจมากเลยประทับใจมากเลยครับประมาณ 60-70% มีแน่นอนครับ
ครับ
มันเป็นรถที่น่าใช้เลยซึ่งของเดิมเลยคือระหว่างต่อเกียร์2ไป3หรือช่วงระยะประมาณ
ครับ
30-40 ภาษาคนจูนเขาอาจจะว่าวอดแต่ของภาษาผมเนาะเขาจะเรียกกันว่าอืดก็คือบิดแต่รถไม่ไป
ครับ ครับ อืม ครับ
อาการนี้หายไปหมดแล้วนะครับซึ่งรถบางก็เดิมๆลูกเดิมทุกอย่างเดิมหัวฉีดเดิม
ครับ ครับ
มีแค่แคมกับท่อของ Cayman
พ่อครับผม
แค่นั้นเองนะครับก็ได้ให้โจทย์กับพี่ก๊อตวันนี้แล้วก็
อ่า ครับ
ทำออกมาประทับใจมากนะครับแล้วก็ต้อง เดี๋ยวมารอดูว่าการใช้งานของบังจะเป็นยังไงซึ่งแน่ๆว่า
ครับผม
วันหนึ่งในการขับส่งอาหารเนี่ย มันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า150โลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีทริปออกไปประมาณอาทิตย์หน้า ก็มาดูกันว่า มันสนุกกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊อตแล้วก็ อยากจะให้พี่ก๊อตฝากถึงร้านพี่มีขายอะไรบ้าง
ครับผม ได้ครับ
ทำอะไรบ้างแล้วก็
ครับผม
จะติดต่อพี่ได้ทางเบอร์ไหนบอกได้เลยครับบอกพี่ๆน้องๆเราได้เลย
ครับผมครับก็ ครับผมก็หลักๆของผมเลยนะครับก็คือจะเป็นยางจะมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับผมมือหนึ่งก็จะมีทั้งMetzeler Bridgestone CST นะครับมือสองก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะครับถ้าพี่น้องไรเดอร์ท่านไหนสนใจนะครับมาดูยางมือสอง ยินดีเลยครับราคาไม่แรงยางเราสภาพขัดทุกเส้นถามพี่บังได้นะครับสภาพกิบๆเลยนะครับแล้วก็ตรงจูนตัวนี้ก็ ทำเสริมมันขึ้นมาเพราะว่า คุยกับพี่บัง ว่าพี่น้องไรเดอร์รถมีปัญหาโน่นนั่นนี่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำตรงนี้เสริมกันขึ้นมาแล้วก็มาลองกันอะไรกันก็จูนมาหลายคันแล้วเหมือนกันครับ3 4 5 6คันละตอนนี้นะครับผมก็มีพวกเพื่อนฝูงนะครับในกลุ่มไรเดอร์ในกลุ่ม โมโตแลนด์รถมอไซค์กู้ภัยทั้งหลายนะครับก็ได้เข้ามาจูนมาปรับนะครับให้ขับขี่สนุกแล้วก็ประหยัดนะครับผมถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจติดต่อผ่านทางพี่บังมาได้เลยครับผมจะได้นัดเวลาเข้ามานั่งคุยเข้ามานั่งทำรถกันนะครับเราเน้นประหยัดนะครับ ความแรงนะครับแต่เราไม่ได้ทำไว้สำหรับ เอาไปแข่งขันนะครับผมนะครับเอาเป็นว่าขี่สนุกขึ้นดีกว่านะครับผมมีอะไรติดต่อทักเข้ามาผ่านพี่บังได้เลยครับฝากด้วยครับ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยพี่ทีนี้ช่องทางการติดต่อของพี่
<laughs> ครับผม
บอกได้เลยครับ
ติดต่อผมนะครับก็คือถ้าร้านของผมเนี่ยร้านยางของผมเนี่ยก็จะอยู่ในหมู่บ้านแมกไม้นะฮะข้างๆซอยเพิ่มสิน38นะครับหรือโทรเข้ามาที่ 0851100177 0814520452 บริการ 24 ชั่วโมงครับ ฝากไว้ด้วยครับ
จริงจริงๆครับคนนี้ทีนี้มาถึงโปรโมชั่นนะครับ
<laughs> ครับผม
พี่เขาจะเริ่มจูนรถนะครับเป็นรถเล็กนะครับก็คือ
ครับ ครับ
เวฟเอยคลิกเอยอะไรพวกนี้นะครับต้องติดต่อถามสอบถามพี่เขานะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจหรือว่าอะไรก็สุดแท้แต่
ครับผม ครับ
นะครับณวันนี้นะครับรวมถึงเดือนหน้าทั้งเดือนนะครับ
ครับ
ก็ของเดิมพี่จูนอยู่ เท่าไหร่นะครับ
ครับผม ก็ ปกติถ้าจูนใน step นี้ที่เราจูนกันเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ราคาประมาณสัก800ถึง1,000ก็ต้องมาดูหน้างานด้วยนะครับดูรถว่ายังไงอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าณตอนนี้นะครับแล้วก็ ผ่านมาทางพี่บังนะครับณตอนนี้ เราเริ่มต้นที่600บาทในกรณีที่รถ standard เดิมๆนะครับผมนะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นให้สำหรับ จากนี้ไปสักประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่บังเนาะ
ได้ครับก็
โอเค
ต้องขอบคุณพี่ก๊อตมากด้วยนะครับเพราะว่า
ครับผม ครับผมยินดีครับยินดีครับพี่บัง
มันเดือนหน้าเป็นเดือนเกิดของบางแต่ด้วยนะก็ถือว่าโปรนี้ก็คือเริ่ม
ครับผม ครับผม
หลังจากที่คลิป on air ไปจนถึงวันที่30กันยายนนะครับ
ครับ ครับแต่ต้องผ่านบางแต่มานะต้องผ่านบางแต่มา
คือมาปุ๊บมาบอกได้เลยว่าดูทางไหนถ้าเป็น
ครับผม
YouTube ก็ Yalanbiker มาจาก Yalanbiker ถ้าเป็นเพจ
ครับ ครับผม
Facebook
ครับ
ก็ผ่านโดย ยารันบางแต่ไบเกอร์นะครับหรือว่าใครที่จะสนิทกับผมโดยตรง
ครับผม ครับ
หรืออีกหนึ่งรูปแบบก็คือทักเข้ามาทั้งเพจและทั้ง YouTube
ครับ
เดี๋ยวผมจะส่ง Messenger ของทางพี่และเบอร์โทรให้และเอาอันเนี้ยยืนยันว่ามาจากทางผมนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือเรามาเน้นสนุกกันเรามาเน้นใช้งานนะครับเราไม่ได้เอาแรงไม่ได้เอาอะไร
ครับ ครับ
เอาง่ายๆครับคำพูดง่ายๆเลยคือมาเพิ่มเติมสมรรถนะรถให้มันดียิ่งขึ้น
ใช่ครับ
มันแค่นั้นเองครับวันนี้ที่ผมที่บางแต่ได้แล้วก็ได้มาจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ
กับการที่พี่ก๊อตจูนให้วันนี้
ครับผม
นะครับก็ตามนี้นะครับใครสนใจนะครับตั้งแต่คลิปนี้ on air ไปไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือ
ครับ
ทาง YouTube หรือทาง
YouTube
TikTok นะครับ
TikTok ครับผม
อันนี้เข้ามาได้เลยนะครับ600 บาทนะครับจากพี่ก๊อตนะครับบอกมาจากแล้วแต่ช่องทางเลยว่า
ครับผม
คุณดูจากผมช่องทางไหนก็เอาอันนี้บอกพี่เขาได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุยหน้างาน
ครับ
ก่อนเข้ามาคุยหน้างานคือการโทร
ครับ
หาพี่ครับย้ำเบอร์โทรอีกทีพี่
0851100177 0814520452ครับ
สองเบอร์นี้นะครับโทรมาคุยกันก่อนสอบถามกันก่อนรถทำอะไรอะไรพี่เพื่อที่จะให้เวลาการจูนรวดเร็วขึ้น
ครับผม
ได้ไม่ต้องมานั่งรอกันนานนะครับประมาณนั้นนะครับยังไงก็ผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ร้านพี่ก๊อตด้วยนะครับวันนี้ที่จูนรถน้องอืดให้ผมไม่อืดแล้วนะไม่อืดแล้วต้องย้ำเลยไม่อืดแล้วนะครับขอบคุณพี่ก๊อตมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ
แล้วไว้พบกันครับ EP อีต่อ ขอบคุณครับ อ๋อครับ หลังจากที่จูนมานะครับ เมื่อเช้าเติมน้ำมันเต็มถังนะฮะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 73303 นะครับ ตีซะว่า 04 อ่ะ เท่ากับว่าเม็ดแรกที่ใช้นะครับ วิ่งได้ทั้งหมด ผมให้ 85 โลเลยอ่ะ 85 โล 90 โล ถือว่ามันเกินคาดมากครับ ดีจริงครับ ขอบคุณครับ